Team match, let's go.
พร้อมไหมพี่มา
เอายัง อ่ะ
First point for the red team!
<laughs> ไม่ โดน คืออะไร <laughs> นะครับมา
เริ่ม
Reloading!
โอ้ยไม่โดน เอาพี่
เอายัง
มาหนึ่งสองสาม
มา
Clear! Cover me!
ฮะ อ่ะ
เอายัง
มาพี่
Target down!
เป็นไรวะพี่
อ้าวเน็ตกูหลุดไอ้สัส
ฮะ เบาะนอนของคนหรือหมาคนนะพี่อันเนี้ย ของคน ใครซื้อมา ใช่เหรอ
อยู่ดีก็ปิงขึ้นค้างไปเลย
มาหนึ่งสองสาม
มา
<laughs> อ่าอ่ามาหนึ่งสองสาม
เอายัง อ๋อ
หลุดหลุดหลุด
Reloading!
<laughs> เปลี่ยนแบ็คไอ้เหี้ย อ่าพี่มาหนึ่งสองสาม
เอายัง
ไม่นั่งด้วย ผม ก็เน็ตหลุดปะ
อ้าวมันไปไหนวะน่ะ
เน็ตหลุดเน็ตหลุด มามามา
เอายังมามา
หนึ่งสองสาม
อุ้ยสัตว์ตกใจเลยเฮีย โดดมา
เนี่ยดูอย่างพี่โค้ดดิพี่โค้ดยิงผมมันเป็นอีกอย่างหนึ่งครับมาพี่
เอายัง
มาหนึ่งสองสาม
Enemy down!
อุ้ย เหี้ยไม่โดนหัว
เนี่ยเนี่ยคือเราเล็งหัวมันก็หัว
Cover me!
เอายัง
มาหนึ่งสองสาม
มา
อุ้ยแดน เนี่ยเห็นปะว่า คืออันนี้วัดแพ้มันก็คือแพ้แต่นั้นผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร
Expired! Reloading! Half of the match is over, and the red team is in the lead. Enemy down! Cover me! Reloading!
Cover me!
โทนี่
Clear! Reloading!
ผมไม่ได้จะบอกว่า ผมไม่ได้จะบอกว่าจะให้เขามาเก่งกว่า เอ้ย ให้ให้เขามาจะอ่อนกว่านักแข่งหรืออะไรนะ
Killed!
ผมก็สงสัยเรื่อง
Cover me! Reloading!
มายังครับ มายัง เสียงผมมายัง
Nice shot! Cover me! Reloading!
อ่ะ เมื่อกี้ผมพูดไปตั้งเยอะ อ่ะ คุณจะบอกว่าอะไรนะ ผมว่าปกติเขาเก่งพอตัวอยู่ จะให้มาเล่นแบบนักแข่งแล้วอ่อนกว่านักแข่งมันก็ไม่ใช่ ผมก็ไม่ได้พูดนะครับ ว่าจะให้เขามาอ่อนกว่าพวกผมหรืออ่อนกว่านักแข่ง ไอ้เรื่องความคมของนักแข่งอ่ะ ผมรู้ครับว่าใครคมมันเป็นไง ไอ้เรื่องอ่อนกว่าหรืออะไรอ่ะ ผมยอมรับ คืออย่างพี่โคก อย่างไอ้เอิญ อย่างไอ้โทนี่อย่างเงี้ย คือความคมอ่ะ มันดูอ่ะ มันรู้ครับ
Dead! Cover me!
ความคมของนักแข่งอ่ะ
Reloading!
ผมไม่ได้เล่นเกมมาไม่นานนะ และอีกอย่างหลังคอนเบียร์เล่นมา
The red team leads with thirty seconds left.
แบบ เบียร์เล่นมาโคตรนานเลย เบียร์รู้ว่าแอนิเมชันตัวละครมันเป็นแบบไหน
No mercy!
มันเหมือนเป็นแบบ จังหวะที่แบบ
Red team victory!
ผมบอกไม่ถูกว่ะ คือแอนิเมชันตัวละครอะ